ผู้ที่รับ เรียกว่าวุฒิบัตรใช่ไหม เกียรติบัตร รับรองว่าเราได้จบการอบรมฆราวาสแพร่ธรรมรุ่นที่8รุ่นที่8นี้มีอะไรพิเศษพิเศษไหม พ่อก็ คิดว่าพวกเราคงจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆมาพอสมควร แต่ที่พิเศษก็คือเมื่อวานนี้ นะ มี ฝนซึ่งไม่ตกมาเป็นเวลานาน พอรุ่นที่8มาทาบอที่ตกครับฝนตก ตกแรงมากเลยนะ ที่วัดเพลงนี่เล่นเอาโรงเรียนชั้น2ชั้น3ที่แทบจะ ต้องซ่อมเป็นการใหญ่นะ เพดานประตู นะครับ ปรากฏว่า แตกร้าวมากมาย เป็นต้นบงต้นไม้ล้มบ้านเรือนบางบ้านหลังคาเปิดเปิงเลย นะเป็นต้นที่วัดพระหฤทัยวัดเพลงของเราเนี่ยปรากฏว่าต้นไม้ล้ม หน้าวัดนี่ล้มหลายต้นเลยนะครับตรงสนามบาสนะก็ล้มหลายต้น อันนี้เป็นของพิเศษสำหรับรุ่นที่8แล้วกัน มาแรงนะรุ่นที่8นี่มาแรงนะท่านหัวหน้านะฮะรุ่นที่8นี่แรงมากนะฮะ ฟ้าฝนเป็นใจเลยนะรุ่นที่8นะฮะ แล้วก็ วันนี้ รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันกรรมกรนะวันนี้เป็นวันแรงงานนะวันนี้วันที่1นะพฤษภา ก็นึกถึงนักบุญยอแซฟนะองค์อุปถัมภ์ของกรรมกร และปีนี้เป็นปีแห่ง เมตตาธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้มันจะมีสัญลักษณ์ เอาละ เรื่องลมเนี่ยเรื่องลมเรื่องพายุนี่ก็ทำให้เรานึกถึงพระจิตเจ้า ใช่ไหม นึกถึงพระจิตเจ้า แล้วก็อีกไม่กี่วันพระจิตเจ้าก็จะเสด็จมา ในวันนี้พระเยซูเจ้าก็บอกว่า พระองค์จะส่งพระจิต มาอยู่ท่ามกลางเรา เพราะก็อยากจะ อัญเชิญคำของพระเยซูบอกกับพวกเราว่า วันนี้พวกเราได้รับวุฒิบัตรต่อไปจะรับกางเขนและจะถูกส่งออกไป พวกเราส่งออกไปในนามของพระบิดาเจ้าสวรรค์ที่ส่งเราไป พวกเรากำลังปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับพระเยซู และมีพระจิตเจ้าที่ประทับอยู่ท่ามกลางพวกเรา เพื่ออะไร อะไรที่ยังสงสัย อะไรที่ยังไม่มั่นใจ อะไรที่ยังบกพร่อง พระจิตเจ้าก็จะนำทางของเราไป ให้ทางของเรานั้นเป็นทางของพระองค์ ให้ความสว่างที่เราติดตามนั้นเป็นความสว่างของพระองค์ เพราะฉะนั้น พวกเรา ในวันนี้ ได้รับคำยืนยันนะจากพระเยซูเจ้าเองนะพระองค์ส่งเราไปและพระองค์ก็ส่งพระจิตเจ้าให้กับพวกเรา วันนี้ซึ่งเป็นวันระลึกถึงกรรมกร ก็ทำให้เรานึกถึงว่าในปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรม เราจะไปประกาศอะไร นะครับให้โลกเขารู้ เราไปประกาศ ความรัก ความเมตตาของพระเจ้า ให้กับทุกๆคน โลกปัจจุบัน ถึงแม้จะมี มือถือมีไลน์มีอะไรก็แล้วแต่ติดต่อกันเหมือนกับโลกเดี๋ยวนี้มันแคบใช่ไหม แต่แม้กระทั่งโลกจะแคบแต่โลกก็ไม่รักกันเท่าไหร่ ก็ยังมีการ ฆ่ากัน มีการทำร้ายกัน มีการอิจฉากัน เพราะฉะนั้นในวันนี้พ่ออยากให้พวกเราทั้งหลาย ที่วันนี้จะเป็นธรรมทูต เป็นฆราวาสที่จะประกาศข่าวดีขอให้นำข่าวดีแห่งความรัก นำข่าวดีแห่งความเมตตาไปสู่ทุกๆคนตั้งแต่ที่ในบ้านของเราตั้งแต่ที่แวดวงที่เราอยู่กับพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับพระเยซูเจ้าแล้ว และสำหรับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาทุกพระองค์ เราเน้นตรงไหนเน้นคนที่ยากจน เน้นคนที่มีความทุกข์ยากลำบาก นี่คือบุคคลเป้าหมาย เน้นที่บุคคลที่ต้องการความเมตตาจากเรา เพราะฉะนั้น เมื่อเราสัมผัสกับพี่น้อง ถ้าคนใด เขาต้องการความรักความเมตตา อาจจะมีคนชราที่ไม่มีใครเยี่ยมเยียน เราไปเยี่ยมเยียนให้ความรักความเมตตา อาจจะมีบางคนที่เขาเดือดร้อนนะไม่มีอยู่ยารักษาไม่มีอาหารกิน อะไรก็แล้วแต่ไม่มีเสื้อผ้า นี่เป็นกิจเมตตาธรรม ที่พวกเราจะต้องทำเพื่อแสดงว่าเราเป็นฆราวาสแท้ธรรม เราเป็นศิษย์ของพระเยซู นะครับ ถึงแม้ว่า จะเป็นคนที่นับถือต่างความเชื่อ ถึงแม้ว่าจะมีคนที่ถือต่าง แตกต่างจากเรา สำหรับพระเยซูเจ้าแล้ว พระองค์ไม่ถือทุกคนเป็นลูกของพระองค์ องค์สมเด็จพระสันตะปาปาไปประเทศกรีกไปเยี่ยมผู้อพยพ ที่มีความทุกข์ยากลำบาก องค์ไปที่นั่นและที่สุดพระองค์ก็นำผู้อพยพจำนวนหนึ่งเหมือนจะเป็น6 คน 7 คนเนี่ย เอาไปที่กรุงโรมนะครับเพื่อจะได้ไป หาที่พักหางานให้เขาทำ ปรากฏว่าทั้งหมดที่ไปเนี่ย เป็นพี่น้องมุสลิม นับถือศาสนาอิสลามไม่มีคาทอลิกสักคนหนึ่งที่พาไป พระองค์ก็บอกว่าความเมตตาเราก็มีต่อทุกคนไม่ใช่เฉพาะในแวดวงของเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นยิ่งเราทำกับคนที่ต่างความเชื่อ เขาจะรู้สึกประทับใจว่าเอ๊ะ บุคคลที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยก็เป็นคนดีนะ เป็นคนที่เปี่ยมด้วยความรักความเมตตาแล้วเขาก็ไม่รังเกียจเราจะเป็นคนนับถือศาสนาอื่นต่างจาก พี่น้องคริสต์ก็ไม่รังเกียจทำให้เขามีความรู้สึกว่านี่สิข่าวดีสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำเราทำ ความดีที่คนอื่นเขาละเลยแต่เราซึ่งเป็นลูกของพระบิดาเราทำ พ่อจึงขอมอบความคิดนี้ให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับในโอกาสนี้เป็นต้นรุ่นที่8ที่มาพร้อมกับฝนพร้อมกับพายุ พร้อมกับวันแรงงานนะก็ขอให้ สมาชิกทุกๆคนในรุ่นนี้แล้วก็ทุกๆคนในที่เป็นคริสตชนเป็นธรรมทูตเป็นฆราวาสที่ประกาศข่าวดีของพระเจ้า จงมั่นใจ จงมั่นใจ ว่าหน้าที่นี้เป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ ที่พระบิดามอบให้กับเรา เรามีพระเยซูเจ้าเป็นแบบฉบับให้กับเราเรามีพระจิตเจ้าที่จะนำทางของเราไปเพราะฉะนั้นเราจงมีความมั่นใจมีความกล้าที่จะออกไปประกาศความรักของพระเจ้าความเมตตาของพระองค์ที่พระองค์มีความรักและความเมตตาต่อเราและพระองค์ก็อยากให้พวกเราทุกคนออกไปประกาศความรักความเมตตานี้กับทุกๆคนเป็นต้นอย่าลืมคนยากคนจนคนที่มีความทุกข์ยากลำบากขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคน